มาต่อครับตอนนี้ก็ สุ่มหาสูตรกล่องไม่รู้จะได้เปล่า วันนี้คือมาต่อจากเมื่อวานครับคือถ้าลงไปนี่ก็น่าจะอีกวันนะ มันก็วันเดียวกันครับกับที่ลงเมื่อวาน ตอนนี้คือ เราก็ขอขยายบ้านแป๊บหนึ่ง ตั้งแต่ลงมานี่คือยังไม่มีสูตรกล่องเลยนะ เราก็ขอสุ่มหาก่อน เอ้ยเอาดี ได้มางี้เลยเหรอ เดี๋ยวทำกล่องแป๊บหนึ่ง อันนี้ของก็เก็บใส่ตัวเลยเนี่ย แล้วก็เก็บแค่กล่องไม้ แล้วก็มาตั้งกัน แล้วก็ตู้เสื้อผ้า โอเค โอ้ย เอาดีโอ้โห กำลังจัดของอยู่เลย ของก็อยู่ในตัวด้วยครับ โอ้โหเอาแล้ว ลากบอมไว้ก่อนเลยมาเราหลังแค่นี้เองเนี่ย โอเค เฮ้ยเอา เรียบร้อย ตายว่า โอเคผมเกิดแคมป์อยู่ กำลังจะจัดของอยู่เลย นี่สายป้อมเป็นไงล่ะ เราก็ลากป้อมอยู่ ดูดิบ้านเราก็หลังแค่นี้เองแหละ ว่าจะกำลังขยายนี่ก็โดนซะก่อน มันล่อจริงๆบ้านเรา เดี๋ยวมาปิดผนังดูครับ แล้วก็อุดไปโอเค โอ้ แล้วของผมนี่คือตายข้างนอกเหรอ เรียบร้อยครับ นี่ไงมันจ่อละ ผมตายข้างนอกประตูนะ เมื่อกี้ของก็อยู่ในตัวด้วยครับเนี่ย ในบิวก็ไม่มีอะไร นี่ดูดิ มันส่องหน้าประตูเลยเปิดไปนี่โดนแน่ แล้วก็ฆ่าตัวตาย นี่ไงไม่ต้องฆ่า เราไม่ให้ฆ่าหรอก บ้านผมนี่คือมันน่าโดนจริงนะ2x2ไง แล้วมันก็จัดเลยอยู่ข้างมันไง แต่ก็เราก็ต้องเอามันครับเดี๋ยวจะไปหาปืนแล้วก็ไปเล่นใหม่นะเดี๋ยวไปยิงต่อ มันกำจัดเราเลยไงแต่เราคือต้องไปแก้แค้น เดี๋ยวไปหาปืนหนักก่อนครับโอ้โห เมื่อกี้นี่คือกำลังมันนะกำลังจะสร้างบ้านเลยเนี่ย ยังเดือดเลย มาเดี๋ยวมาเปิดห้องก่อนนะ แล้วเราก็หาปืนหนักแล้วก็ไปเล่นใหม่ ตอนนี้ผมเอาเพื่อนมาช่วยเลยครับเนี่ยเพราะว่ามัน4ตัว แล้วก็ผมคนเดียวเนี่ย ยิงไปก็น่าจะเก็บของไม่ทัน แล้วก็เอาเพื่อนมาช่วย แต่ก็มาปุ๊บนี่คือบ้านโดดนะ เราก็ต้องหาของใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไร ดูดิ ได้ QB มาแล้วเนี่ย เติบโต มาเดี๋ยวขอเปิดห้องแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะหาพวกปืนก็พอเลยครับ แล้วก็เป็นเกราะ แค่นี้พอ จะไปเล่นมันใหม่ ไปยิงกับพวกมัน ตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมบวกนะ เดี๋ยวไปสร้างที่เดิมเลยครับ เอาที่ใกล้ๆบ้านมันเนี่ย แล้วก็ไปยิงใหม่ นี่ ผมว่าผมจะได้ปืนมันมาไง ไอ้ปืนยูซี่เนี่ย แล้วก็ต้องโดน ตอนนี้ก็มีปืนหนักอยู่นะ นี่ครับ เราก็สร้างที่เดิม มาดิ เมื่อกี้นี่คือของก็อยู่ในตัวผมไง แล้วก็สู้แทบไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย เอ้า ใครไปเล่นบ้านมันวะน่ะ เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บนึงครับ แล้วก็ ไปดูว่าใครเรท มา นี่บ้านเราที่เดิม เดี๋ยวไปออกดูครับว่าใครเลทนะ มันก็เลทอยู่นะ จะเลทงี้เลยเหรอ4ตัวเลยนะ นี่ยิงอยู่วะ เดี๋ยวไปเอาผ้าครับ แล้วก็ทำเตียง ผมยังไม่มีเตียงเลย โอเค แล้วก็คราฟถุงนอน มา ตอนนี้พร้อมบวก มาดิ ใครเรทกัน ไม่รู้ว่ายังเรทอยู่เปล่าเนี่ย โอ้ย เอ้า นี่ไง ไอตัวเรทแน่ ของจริงถึงว่าครับ ใครไปกล้าเรทมัน4ตัว ไอ้นี่มันโปร โคตรเฟี้ยว นี่เมื่อกี้ผมตายตรงนี้นี่หว่า เราเก็บของได้ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนครับมันมีโปรนะ เมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่ามันยิงจากไหนเนี่ย โคตรเอา มาเราต้องไปดู โห เสียงคลาอะไรวะเนี่ย ดูดิ มาเรดอยู่จริงด้วย เห็นมาสร้างแคมป์แถวนี้โอเค ผมว่าเราก็รอมันให้เรดให้แตกนะ เราก็ไม่ต้องไปป่วนมันครับ เรามาเรดแตกแล้วก็ค่อยไปยิงเอา แล้วเราก็จะได้บ้านมา ตอนนี้คือขอชมก่อน เรดไปซิ มันเจาะอะไรของมันวะนะตั้งนานละ เดี๋ยวก็มาสร้างสูงๆครับแล้วก็จะได้เห็น แล้วก็ไต่ไป ค่อยๆ โอเคมุมนี้กำลังดี โอ้โหมันโดดอยู่ตรงนั้นเห็นแล้ว โอ้โหตายมันยิงได้ไงวะน่ะ กดเอา มาไม่รู้ว่าโปรนี่มันบินได้เปล่านะ เดี๋ยวไปเก็บของ เมื่อกี้ผมก็ตายบนหอคอยนั้นอะ ไม่รู้ว่ามันบินได้เปล่านะ เดี๋ยวไปดู นี่ผมสร้างไว้สูงอยู่ โอ้ยโอ้โห มาแล้วจะบอกว่าเรดบ้านผมนะ นี่ไง ไอ้โป้ยมันจะเล่นผมละ นี่ไง มาเรากำลังสร้าง วะ แต่นี่มันยิงล็อกโหดอยู่นะ เมื่อกี้ตอนที่มันยิงผมนี่คือไม่รู้ว่ายิงจากไหนเนี่ยอยู่ๆแล้วก็ตาย มาแล้ว เดี๋ยวปล่อยให้มันเลนครับนี่ไงเดี๋ยวละ โอ้ยโอ้โหตายวะ แล้วของผมยังอยู่โอเคได้ปืนได้เกราะ สวย แสดงว่าโปรนี่มันรวยนะ วะ ไปไหนละ บ้านเรานี่คือกำลังสร้างเลยนะมันก็มาเล่นงานซะแล้วเนี่ย แต่ขอไปยิงมันก่อนเผื่อว่าจะได้บ้องมา แล้วก็ได้ระเบิดติดมือมาด้วยก็ดี แล้วก็ไม่รู้ว่าไปไหน มันไปเจาะบ้านนี้ต่อ ตอนนี้อันนี้มันสร้างบ้านว่ะ มาเริ่มขยายแล้วครับเนี่ย ดูดิ ตอนนี้เห็นเหลือว่าตัวเดียวนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนมันไปไหนหมด หรือว่าอาจจะออฟไปหมดแล้วก็ได้เนี่ย เหลือแค่คนเดียว อย่างนี้เราเล่นได้เลยครับเนี่ย ถึงมันจะปืนโหดเนี่ยก็คนเดียวไงเรายิงได้แล้วก็เก็บของได้ครับ นี่ ถ้าหลายตัวนี่คือยิงได้ปุ๊บนี่คือกว่าจะตายก็ต้องไปยิงเพื่อนมันอีกนะ ไม่รู้ว่ามันมีหน้ากากเปล่านะที่เลือดมันเพิ่ม500เนี่ย นี่สร้างอยู่ เฮ้ยโอ้โหมันเห็นแล้ว อย่างนี้ต้องไปมันมีบ้อง นี่ไง เดี๋ยวเราก็จะตายเอา แล้วก็ต้องหาจังหวะยิงครับถ้าเลือดมัน500จริงเนี่ยเราก็ต้องแบบยิงเน้นๆเลย เอาให้โดนทุกนัดมันจะได้ตาย ไป ขึ้นไป ยังอยู่เนี่ย ไม่เข้าในบ้านแล้วเหรอ เอ้า เรียบร้อยเข้าบ้าน และมันก็ขึ้นเหล็กแบบนี้เลยแสดงว่ารวยจริง อันนี้โคตรเอา เฮ้ย มันปิดทางเข้า อย่าบอกว่ามันจะปิดตายนะ นี่ไงอัพไฮ เรียบร้อย มันจะออฟแล้วเหรอวะ เรากำลังมันเลย เมื่อกี้นี่คือไม่เห็นประตูนะมันน่าจะปิดตายเลยครับเนี่ย ที่จริงประตูมันอยู่ฝั่งนี้ นี่ล็อกตาย แล้วมันก็ไม่ออกมาจริงผมก็ดักมาสักพักหนึ่งเลยเนี่ย พวกมันก็น่าจะออฟไปแล้วครับเนี่ย โอ้โหให้ปืนก๊อด แต่ก็อย่างนี้แหละสวยครับแล้วก็ หาระเบิดเลยก็เจาะมานี่คือน่าจะได้ปืนมา นี่ชิวๆ มีคนยิง เฮ้ย แสงเรด นี่ไง ผมว่าเราจะได้ C4 มา ถ้าได้ C4 นี่เดี๋ยวไปเล่นบ้านมันเลยนะ แล้วก็เจาะเอาปืนยูซี่เทพ ร่วงไป มีของไหม โอ้โห อะไรวะเนี่ย ระเบิดไม่มี นึกว่าจะได้ C4 ละ มีแค่ระเบิดป่า มาเดี๋ยวไปเล่นในตัวใน Harbor นี่เห็นวิ่งอยู่ โอ้ย หลายตัวอยู่นะเนี่ย ขอแจมด้วยคน โอเค 2 ตัว ยังมีอีกไหม อันนี้คือเราก็ต้องเก็บปืนมา แล้วก็ เกราะเหล็กก็ต้องเอา เพราะว่าบ้านเราแตกไปละ เก็บมา ตอนนี้เรากำลังสร้าง บ้านแตกไป2 รอบเลยเนี่ย ไอ้โดนโปรเล่นงานด้วย โอ้ยนี่ปืนเยอะ เก็บมาเลย เฮ้ย มีคนมา น่าจะเป็นพวกเมื่อกี้แน่นอน เก็บแป๊บนึง นี่ C4 มีแค่นี้เองเหรอ มา เดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อน เอาของไปฝากเพื่อน อันนี้คือบ้านเราก็แทบไม่มีของเลย ก็มีแค่ปืนใช้นิดหน่อย แล้วก็โดนโปรเล่นงาน มา เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะ แล้วก็ได้ปืนมา C4 นี่คือได้มา2ลูกเลยนะ นี่คือเราก็สร้างบ้านใหม่ บ้านก็ตามนี้ เดี๋ยวเอาของมาฝากเพื่อนกันครับตอนนี้คือ ในบ้านนี่คือเราก็แทบไม่มีของใช้นะ ก็มีแค่นิดหน่อย
Follow me.
แต่นี้ก็พอได้มาเลยครับ มีปืนแล้วก็มีเกราะ มา เดี๋ยวมาลองสุ่มเกิดดูครับ แล้วก็ไปหาพวกคนยิงหรือว่าคนเรดอย่างนี้เนี่ย เผื่อว่าเจอ ตอนนี้คือจังหวะที่กดสุ่มมานี่คือเราเจอของดีละ นี่ไง มาเรดอยู่ด้วยครับ แล้วก็ น่าจะคนเดียว และเราก็มีแค่กลเบาแล้วก็ไม่มีเกราะ มา ถ้ายิงได้นี่คือน่าจะได้ระเบิดมานะ ไปแล้ว โอ้ย โอเค โอ้โหร่วง เมื่อกี้คือมันไหวตัวทัน แต่ก็ดียิงได้ ได้มาแล้ว บ้องยิงคน ไปก่อน มา ตอนนี้ก็ได้ปืนมาละ แล้วก็พอป้องกันตัวได้ บ้านก็หลังแค่นี้เอง เฮ้ย โอ้โห C4 กี่ลูกวะเนี่ย เอาชุดเกราะมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคนมา นี่ไง 36 แล้วก็ได้100กว่าเลยเหรอ โห เหล็กก็เยอะ เหล็กคาย เฮ้ย อันนี้ผงขาว ผมว่าผมรวย ไปแล้ว อะไรวะเนี่ย สมเกิดมารวยเฉยเลย ดูดิ เหล็กคาย 2,000 แล้วก็ผงขาวนี่คือ 500 อะไรกว่า เอาว่ะ C4 36 ได้ 103 ของจริง ผมว่าผมเรทได้แล้วบ้านนั้นน่ะ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เป็นเศรษฐีดูไบเลยนะ เดี๋ยวกลับบ้านที่เพื่อนตกใจแน่ครับ C4 นี่ 30 กว่า แล้วก็ได้นี่ 107 ลูก ระหว่างทางกลับเมื่อกี้ไปยิงคนได้มาไง แล้วก็ได้มาเพิ่มเลย ไป จากบ้านที่เรานี่คือโดนเรดนะ แล้วก็ของหมดบ้าน ตอนนี้คือได้มาแบบอยากเติบโตมาก ผงขาวนี่ 500 กว่า เดี๋ยวก็มาทำ C4 เลยก็ไปเจาะบ้านมันกัน ไอ้บ้านพวกยูซี่เทพ เดี๋ยวเจอข้า นี่เพื่อนถามว่าเศรษฐีดูไบนี่เป็นยังไง อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ รอฟังเสียง นี่ไง เดี๋ยวได้ดูครับว่าเป็นยังไง มา เศรษฐีดูไบใช่ไหม นี่ แล้วก็นี่ด้วยเป็นไงล่ะ เศรษฐีดูไบยังตอนนี้เนี่ย เราของจริง โห เดี๋ยวผมว่าเราก็มาเรียนผงขาวเลยก็ มาทำ C4 กันครับ
Follow me.
แล้วเราก็ไปเรดบ้านมันกัน มาตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปเรดเลยครับ C4 เราก็มี 70 เกือบ 80 เลย แล้วเราก็ไปเรดกัน มา แต่บ้านมันนี่คือมันปิดตายนะ ถ้าคนยังแบบไม่เคยเห็นบ้านมานี่คือไม่รู้ว่าทางไหนคือประตู แต่เราเคยบวกกันมาแล้วไงเราก็เห็นมาแล้ว ประตูมันอยู่ทางนี้ นี่ไงประตูมัน แล้วก็เจาะเข้าไปเลย โอเค โอ้โหอันนี้มันก็การระเบิดด้วยดีหว่า ไฮเลย แต่ก็ระเบิดเราเยอะ ไปต่อครับ นี่ไง ประตูไททาเนียม ดูทรงข้างในนี่คือน่าจะมีอีกครับเนี่ย นี่ไงเพดาน แต่ก็เอาต่อไปตรง เราเจาะเข้ากลาง นี่ไงห้องกลางมันไททาเนียม โอเค แต่ก็เอาได้ครับประตู กี่ลูกวะเนี่ยผมไม่ได้เรทนานลืมวะ เอาสัก10ลูกก่อนครับ โอเค ไม่เล่นนานนี่ลืมเลย นี่ น่าจะประมาณ12ครับ โอเค นี่ไง ผมว่ามันพลาดเลยครับเนี่ย ดูดิ ตรงนี้มันไม่อัพไททาเนียม มันเป็นชั้นครึ่งนะ ผมว่าบิวแน่นอนข้างล่างนี้เนี่ย ขอให้บิวครับ ระเบิดเราก็มีจำกัดด้วย ผมหมดละ นี่ไง แน่นอน มีไหม นี่สวยเรียบร้อย เป็นไงล่ะ พลาดมาก ถ้ามันอัพไททาเนียมนี่คือจบเลยนะ มันก็ใช้หลายลูกเลย แต่ก็ไฮก็เสร็จโจรสิ เดี๋ยวมาหาปืนเทพกันครับว่ามีเป้า ของในบิวก็ ตรงนี้ไม่น่ามี เดี๋ยวมาดูในตัวว่ามีอะไรมั่ง มีปืนเทพไหม เฮ้ย โอ้โห C4 ใน หน้ากากไม่มีครับ ปืนเทพไม่มีเหรอในตัวมัน โอ้มีลูกบ้องด้วย เดี๋ยวมาหาก่อนครับไม่รู้ว่ามีเปล่า ลูกบ้อง50เฮ้ยแต่ก็ไม่เจอปืนเลยนะ จะมีไหมเนี่ย อูซี่เทพแล้วก็ หน้ากากเทพก็ไม่มี อย่าบอกว่ามันไปทำตกเลยนะ ไม่เจอจริง ตอนแรกมันก็ใช้ไล่ยิงเราอยู่เลยนะ ปืนเทพมีไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนเก็บไปเปล่า แต่เราหาไม่เจอ อุตส่าห์เรดมาครับเนี่ย แต่ว่าจะปล้นเอาปืนเทพซะหน่อย นี่ไงเพื่อนก็ไม่เจอเรียบร้อยครับ มาตอนนี้เราก็รื้อบ้านมันทิ้ง มันก็ไม่มีนะปืนพระเจ้าเนี่ย ผมว่ามันน่าจะทำตกแล้วว่ะ ตอนนั้นมันก็มีโปรมาเรดบ้านมันนะโปรอาจจะได้ไปแล้วก็ได้ครับเนี่ย แต่ก็ช่างมันเราก็ได้ของมา บอกเลยว่าโคตรเยอะ นี่ ผมเอาของที่ได้มานี่คือไปเรดบ้านนี่คือล้างเซิร์ฟได้เลย มันเยอะจริง มากลับบ้าน C4 มี48ในตัว แล้วก็ลูกบ้อง50ที่ได้มา นี่ เยอะจริง แต่ว่าที่เยอะสุดนี่คือผงขาวครับผมได้มา 3,000 กว่านะ ถ้าไปทำ C4 นี่คือน่าจะได้มา 200-300 ลูกเนี่ย เยอะจริง เราก็น่าจะรวยเลยครับวันนี้ แต่ผมว่าบ้านเรานี่คือแตกแน่ครับเพราะว่า เพื่อนมันก็ไปแล้วไงเหลือผมคนเดียว บ้านเราก็เท่าเดิม มาเราก็ย้ายของ เดี๋ยวก็มาทำการระเบิดอีกสักหน่อยแล้วเราก็มาออฟกัน เก็บไป แล้วผมก็จะไม่นอนที่บ้านครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันมีชื่อผมที่บ้านนี่คือน่าจะมีคนไล่เรด เพราะว่ามันเห็นผมยิงบ่อยไง แล้วก็ต้องตายแล้วก็ไปนอนที่อื่น นี่บ้านเราก็จะได้ปลอดภัย แต่ก็เซิร์ฟคูณครับยังไงบ้านมันก็ต้องแตกอยู่แล้วนะ ถึงใหญ่แค่ไหนหรือว่ายังไง เดี๋ยวเก็บมา C4 ดินปืน นี่10,000 กว่าเลยตรงนี้เนี่ย โอ้โหชิปไฟ 2,000 กว่าเพิ่งดูแล้วเนี่ยเยอะจริง เชือกโอ้โห เอาว่า เดี๋ยวไปดูไอ้พวกระเบิดผมครับว่ามีเยอะขนาดไหนนะ อันนี้บ้อง บ้องนี่คือได้มาหลายอัน ผงขาว14เก็บมา แล้วเราก็ไปใส่ในกล่องนี้ นี่ครับดูดิ ผงขาวนี่คือ 3,300 ดินปืนก็ 17,000 C4 50 โอ้โห ผมว่าเหลือๆเนี่ย ผมว่าไปล้างเซิร์ฟได้นะ ถ้าจะเล่นเนี่ย แต่ก็ช่างมันนะครับ แค่นี้พอ นี่รวยมาก ตอนนี้คือถือว่าล้างแค้นมันได้ครับ แล้วก็ raid บ้านมันแตก แต่ก็ไม่เจอปืนนะ ไอ้ปืนเทพนี่อยากได้แต่ก็ไม่เจอ มา วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบายครับ